สวัสดีครับ คุณเวจากบริษัทเวก้ามาพบผม ซึ่งบริษัทเวก้าก็เป็นบริษัทที่เป็น Event Organizer ในดูไบแล้วได้ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานแสดงสินค้ามากมายทีเดียว คุณเวนี่ตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์เพื่อที่จะทำให้ Sheikh Zayed Festival เป็นงาน festival ที่อยู่ในอาบูดาบี มีสินค้าไทยมีการแสดงไทย โดยต้องการที่จะให้มีคล้ายๆตลาดน้ำก็มาคุยในเรื่องของว่าร้านอาหารไหนสนใจอยากจะเข้าร่วม นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็คุยกันในเรื่องนี้ แล้วสถานทูตก็พร้อมเสมอในการที่จะให้ความสะดวก หรือประสานงานในรูปแบบที่เหมาะสมต่างๆนะครับ เพราะว่าการที่จะมีการแสดงไทยมีสินค้าไทยมาเราชอบมากๆอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็คุยกันหลายเรื่องนะว่ามายังไงก็ถือว่าเป็นคนเก่าคนแก่รู้จักสถานทูตท่านทูตเก่าๆหลายท่านแล้วอยู่ดูไบเคยเปิดร้านอาหารขายร้านอาหารไปแล้วกลับมาตอนนี้ก็มาอยู่ดูไบแบบถาวรลูกก็จะมาเรียน ก็เลยคุยกันในเรื่องของเอ่อสมัยก่อนว่ามีปัญหาแรงงานไทยปัญหาคนไทยไหมก็จะเป็นเรื่องของแคมป์นะคนงานยุคเก่าแคมป์ต่างๆนานามาทำงานแคมป์ก่อสร้าง เป็นคนงานชายก็จะมีปัญหาแบบอีกแบบหนึ่งตอนนี้กลุ่มคนที่เข้ามาก็จะเป็นกลุ่มคนที่มาทำงานในเรื่องของการนวดการให้บริการทำให้รูปแบบของปัญหามากขึ้นนะมาบางคนอาจจะมาแบบเรียกว่าติด contract ติดแท็กที่เขาพูดกันภาษาชาวบ้านเจ็ดแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งคือแบบเอเจนซี่เป็นคนจ่ายให้หมดทุกอย่างถือกระเป๋าใบเดียวมาแล้วก็มาทำงานโดยไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอาจจะมาโดยเรื่องของวีซ่าท่องเที่ยวนี่ก็จะมีเยอะอยู่พอสมควรกลุ่มนี้ด้วยเหตุที่ว่ามาในลักษณะที่เป็นการเสี่ยงดวงอยู่แล้วเนี่ยความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วมาขอความช่วยเหลืออยู่เป็นระยะระยะแล้วปัญหาก็จะหลากหลายมากซึ่งแน่นอนไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเราก็พร้อมนะฮะพร้อมในการที่จะรับมือบางครั้ง พ่อแม่ญาติทางเมืองไทยก็ติดต่อมาที่เราบอกว่าเอ๊ะติดต่อกันไม่ได้ หรือว่าเขาได้รับความเดือดร้อนมากให้ช่วย บางครั้งเราไปช่วยก็ได้ได้ข้อมูลอีกเวอร์ชันหนึ่งไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะข้อมูลจากญาติพี่น้องก็เป็นอีกแบบหนึ่งบางบางครั้งก็ขอความช่วยเหลือมาที่เราอาจจะแชทมาทาง Facebook หรือว่าทางอะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นข้อมูลอีกแบบหนึ่งพอคุยจริงหน้างานเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะมีสามข้อมูลที่ไม่เหมือนกันทีเดียว ทำให้ คือแต่ละเคสเนี่ยจะมีความซับซ้อนกันนะ คือที่ทำทำเยอะทีเดียวเราช่วยคน เป็นภารกิจแล้วคุยกับคุณเวในเรื่องของการ สร้างเยาวชนนะฮะ ว่าเป็นไปได้หาก มีงานมีอีเวนต์ เอาเยาวชนมาตีกลองกลองสะบัดชัยทางเหนือทางอีสานอะไรต่างๆนานาเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากเรื่องของเยาวชนให้เขามี มีคุณค่า สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่าง ต่อไปก็คือเป็นเป็น asset เป็นคุณค่าที่สำคัญ ก็แม้แต่ตัวผมเองผมก็ช่วยในเรื่องของเยาวชน เป็นผู้ก่อตั้งวง ร้องประสานเสียง Cheeseburger Hill แต่ด้วยเหตุที่ว่าผมอยู่อยู่เมืองนอกนะวงก็อยู่เมืองไทยดังนั้นอะไรต่างๆนานาการบริหารจัดการก็อาจจะ ห่างๆหน่อยแต่ก็ดูแลอยู่นะครับคอยติดตาม ซึ่งก็ตอนนี้ก็จะไปแข่งที่นิวซีแลนด์นะฮะ ในอีกไม่กี่วันจะเดินทางไปนิวซีแลนด์ดังนั้นก็ ก็ถือว่า เรื่องของเด็กเยาวชนนะครับหาก ท่านใด เห็นเห็นว่า ควรจะช่วยเหลือสนับสนุนก็ก็ยินดีนะผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ว่าในรูปแบบใดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองก็ได้ ให้กำลังใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะมาได้หลายรูปแบบนะครับ